กราบสบายดีลุงป้าน้าอาฝั่งไทยและฝั่งลาวนำเด้อ มื้อนี้มาอยู่กับช่องจิมมี่บ้านนาเนาะ มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มา อ่าใส่ปุ๋ยต้นมันเนาะ มันต้นเนาะ นี่มันก็กำลังใหญ่เนาะ ไปใส่แล้วบ่อนหนึ่งยังบ่อนหนึ่งเนาะ นี่เด้อ ได้ถ่ายบรรยากาศยามแลงเนาะฝนตกริน นี่ก็เป็นต้นมันที่บ่าวจิมมี่บ้านนาได้ปลูกเนาะ แล้วก็พาแม่มาใส่ปุ๋ยเนาะ นั่นก็เป็นแม่ของข้าพเจ้าเองที่ใส่ปุ๋ยหว่านอยู่นะ นี่เนาะกำลังหว่านอยู่ ใส่ปุ๋ยเนาะ ให้มันเร่งความใหญ่ความโตเนาะ เห็นบ่ต้นมัน <coughs> มันต้นเนาะ ตั้งแต่พุ่นเนาะ แต่พุ่นจนมาฮอดพี้เนาะ ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ เพราะว่านี่ก็เป็นไร่หนึ่งอยู่พุ่นก็ไร่หนึ่งเนาะ มันมีสองไร่นะเฮ็ดหลายบ่อน นี่เนาะสิค่อยถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะค่อยๆเบิ่ง เพราะว่ากล้องของบ่าวจิมมี่มันบ่มีกันสั่นเนาะ เวลาเราถ่ายแล้วมันสิตีงไวเนาะแบบมันสิสั่นนี่เนาะอืมมันต้นหมดพี่น้อง ต้นกล้วยก็มีเนาะแต่ว่ายังบ่ใหญ่เด้อมันต้นเด้อนี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยมันมันต้นอยู่บ้านนาบ่าวจิมมี่ปลูกกับมือเลย ได้มีโอกาสมาใส่ปุ๋ยเนาะ บรรยากาศก็ฝนตกเนาะฟ้าร้องนี่นี่ก็เป็นนาของบ่าวจิมมี่เนาะ อ้อมรั้วเนาะ เพราะว่าแบ้ก็กินเนาะ มันนี่เข้ามาแล้วมันกัดกิน โอ้ <coughs> ใหญ่แล้วเนี่ย นี่คือมันต้นเนาะ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวจิมมี่นำเนาะ เป็นมื้อบ่ได้เฮ็ดคลิปก็ดนแหละ ลงแต่คลิปอ่าเนาะธรรมดา บ่ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านมา มาฝากทุกคนเนาะ โอ้มันต้นดกเรื่องแถวนี้ อยู่แถวไร่หนึ่งอยู่พุ่นก็ดกเนาะสูงแล้วส่ำ ส่ำข้อยเลยเนาะสูงก็ ความสูงอะ ประมาณสิบเมตรประมาณนั้นแหละความสูง หรือว่าบ่ฮอดดอกสิบเมตร ลงๆไปอีกเนาะ ประมาณ เจ็ดแปดเมตรนี่แหละเนาะ ความสูงมันนะ นี่เนาะ ว่ามันน่ะติดบ่ บ่แม่ ติดว่ามันนะ ได้ดามเสียม
โอ้ยนี่ฮะ
อืม
มันบ่ติด มันเปื่อยกับมันตีอาย
เป็นได้ฮักดามเสียมนี่
เอาไปแม่ไหม
นี่ ดามเสียม ว่าหมดแล้วแถว ยังยัง หากะมาแต่นา